อย่างที่บอกนะคะ การใช้พวงมาลัยครูณัฐจะไม่เน้นให้เห็นภาพถนนหนทางนะ จะเน้นการใช้พวงมาลัยกันนะคะ โค้งนี้ที่ครูณัฐจะเริ่มหมุนพวงมาลัยนะคะ เป็นโค้งสะพานกลับรถเกือกม้านะคะ ถ้าเป็นเกือกม้าส่วนมากครูณัฐจะใช้พวงมาลัยด้วยวิธีการนี้นะคะทำไมถึงใช้พุชพูนะ หรือว่าดันและดึงนะคะ เพราะว่ามันใช้พวงมาลัยไม่เยอะ ไม่ต้องหมุนมากนะคะ ไม่ได้เป็นโค้งหักศอก หรือว่าเป็นโค้งแคบ นี่ถ้ากลับรถเกือกม้าครูณัฐใช้พวงมาลัยแบบนี้นะคะ ตอนนี้ครูณัฐจะเปลี่ยนจากเลนขวาไปเลนซ้ายนะคะ มาดูการใช้พวงมาลัยของครูณัฐนะ ว่าครูณัฐใช้แบบไหนนะคะ แล้วก็ใช้มากน้อยแค่ไหน ตอนนี้กำลังหาจังหวะอยู่นะคะ สังเกตพวงมาลัยดีๆนะ ว่าครูณัฐใช้พวงมาลัยยังไงนะคะ ถ้าครูณัฐเบี่ยงพวงมาลัยออกซ้ายแสดงว่ากำลังนำรถเข้าสู่เลนซ้ายนะ แต่ถ้าดึงกลับมาขวานั่นแสดงว่าครูณัฐอยู่ในเลนได้แล้ว ชาวมือใหม่หัดขับลองสังเกตกันดูนะคะ ว่าเปลี่ยนเลนใช้พวงมาลัยมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวครูณัฐจะเปลี่ยนเลนอีกครั้งหนึ่งนะ จากขวาไปซ้ายนะคะ สังเกตพวงมาลัยนะ เดี๋ยวครูณัฐกำลังหาจังหวะอยู่นะคะ นี่พวงมาลัยใช้ประมาณนี้ นี่ครูณัฐกำลังเปลี่ยนเลนอยู่นะคะ เปลี่ยนเลนครูณัฐใช้พวงมาลัยแบบนี้ เชื่อว่าร้อยทั้งร้อยอะค่ะ100 คนขับเปลี่ยนเลน100 คนก็ต้องใช้วิธีการเดียวกันนี่แหละ ไม่มีใครหมุนแน่นอนนะคะ มาดูนะคะว่าคุณณัฐจะหมุนพวงมาลัยแบบไหนและใช้ท่าทางไหน อันนี้หักศอกมากเลยนะคะ แล้วก็เจอรถขวางด้วยนะคะ นี่คุณณัฐก็จะเลี้ยวประมาณนี้นะคะ พวงมาลัยก็ต้องพอดีนะคะ รัศมีโค้งก็ต้องได้ แล้วก็การมองก็ต้องถูกต้องนะ ไม่งั้นก็จะอยู่ในโค้งยาก อยู่ในโค้งลำบากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโค้งต่อไปกันเลย ตอนนี้ครูณัฐกำลังจะขับขึ้นสะพานที่มีความเอียงซ้ายเล็กน้อยนะคะ สังเกตพวงมาลัยครูณัฐนะ สะพานมันเอียงซ้ายแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ แล้วต่อด้วยขวาเล็กน้อย แค่นั้นนะคะ คุณณัฐจะใช้พวงมาลัยท่าทางนี้นะคะ ควบคุมแบบนี้ ข้างหน้าคุณณัฐจะต้องเลี้ยวขวาหักศอกนะ เป็นโค้งมุมฉาก เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณณัฐจะเลี้ยวยังไง หมุนพวงมาลัยแบบไหนนะคะ ถ้าเลี้ยวมุมฉากนี้คุณณัฐใช้พวงมาลัยแบบนี้นะคะ แล้วก็คืนพวงมาลัยแบบนี้ นี่ ถ้าเกิดตอนคืนกับตอนหมุนสังเกตนะคะ ว่าจะไม่เหมือนกัน แบบนี้ครูณัฐถนัดมากกว่านะคะ และถ้าเป็นมือใหม่ครูณัฐก็แนะนำให้ใช้วิธีการนี้จะดีกว่า ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดเราเลี้ยว แรกๆอาจจะทำตามที่ครูฝึก หรือว่าครูสอนขับรถเขาบอกไปก่อน แต่เราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าเราถนัดแบบไหนมากกว่ากันนะคะ แต่ขับไปขับไปเดี๋ยวมันจะหาจุดที่เราถนัดได้เอง แต่หลักๆครูณัฐอยากให้อยู่ในหลักการขับขี่ปลอดภัยนะคะ นะตอนนี้เป็นทางตรงอยู่นะคะ ขับสบายนะไม่ต้องใช้พวงมาลัยเยอะแยะมากมาย ข้างหน้าคุณน่าจะเลี้ยวขวาหักศอกนะคะแต่ทางไม่ได้แคบมาก โค้งไม่ได้หักศอกมากนะคะแล้วเลนไม่ได้แคบคุณน่าจะหมุนพวงมาลัยด้วยวิธีการนี้ แล้วก็คืนพวงมาลัยด้วยวิธีการนี้ แล้วก็กลับมาอยู่ตรงนี้นะคะ ข้างหน้าจะต่อด้วยเลี้ยวซ้ายมุมฉากนะคะแคบกว่าเลี้ยวขวานะซ้ายจะแคบกว่าอยู่แล้วดังนั้นถ้าแคบกว่าครูณัฐจะหมุนพวงมาลัยด้วยท่าทางนี้ค่ะ แล้วก็คืนพวงมาลัยด้วยท่าทางนี้ แบบนี้นะถ้าครูณัฐเลี้ยวนะคะข้างหน้าจะต่อด้วยเลี้ยวขวาหักศอกนะคะแต่ไม่แคบมาก ครูณัฐก็จะเลี้ยวด้วยวิธีการนี้ แล้วก็คืนพวงมาลัยด้วยวิธีการนี้ค่ะ แล้วก็กลับมาอยู่ center ของเขานะคะ 10 โมงเช้ากับบ่าย 2 โมงนะ ตอนนี้เป็นทางตรงอยู่นะคะ ถ้าเป็นทางตรงก็อย่างที่คุณณัฐบอกเลยพวงมาลัยนิ่งๆถ้าทางเป็นหลุมเป็นบ่อมีคลื่นเล็กน้อยอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องประคับประคองพวงมาลัยให้ตรงนะคะเดี๋ยวข้างหน้าคุณณัฐจะเลี้ยวซ้ายหักศอกนะคะ ถ้าเลี้ยวซ้ายหักศอก จะใช้พวงมาลัยแบบนี้ด้วยท่าทางนี้นะคะ แล้วก็จะต่อด้วยขวาหักศอกนะ ขวาหักศอกก็จะใช้พวงมาลัยด้วยท่าทางนี้นะคะขวานี่แคบมากนะคะแคบกว่าทุกขวาที่เจอมาเมื่อกี้ แล้วก็จะคืนพวงมาลัยด้วยท่าทางนี้ แล้วในเมื่อเป็นทางตรงก็จะกลับมาอยู่แบบนี้นะคะ ข้างหน้าจะต่อด้วยเลี้ยวซ้ายหักศอกเดี๋ยวมาดูพวงมาลัยครูณัฐนะคะว่าครูณัฐเลี้ยวยังไงหักศอกแคบมากนะคะเป็นโค้งปิดด้วยครูณัฐก็จะเลี้ยวแบบนี้ แล้วก็จะคืนพวงมาลัยแบบนี้ แล้วกลับมาอยู่ที่ center แบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นทางตรงนะคะสบายๆไม่ต้องเครียดมาก พวงมาลัยก็ไม่ต้องไปโฟกัสอะไรเขามากนะคะว่าเป็นทางตรงให้มองทางเป็นหลักเลย เดี๋ยวข้างหน้าก็จะมีโค้งอีกนะคะมาดูว่าข้างหน้าครูณัฐจะขับยังไง อันนี้เป็นขวากว้างหน่อยนะคะครูณัฐก็จะเลี้ยวด้วยท่าทางนี้นะคะแล้วต่อด้วยซ้ายหักศอกขึ้นสะพานแคบมาก ครูณัฐจะหมุนพวงมาลัยด้วยท่าทางนี้นะคะแล้วก็ไปด้วยความเร็วต่ำ แล้วก็คืนพวงมาลัยด้วยท่าทางนี้ เป็นทางตรงครูณัฐจะใช้พวงมาลัยอย่างนี้อย่าลืมนะคะ พี่น้องชาวมือใหม่หัดขับทุกคนนะลองดูว่าครูณัฐหมุนพวงมาลัยผิดช่วงไหนบ้างจับพวงมาลัยผิดช่วงไหนบ้างนะคะ แล้วตอบคอมเมนต์กันมาด้วยนะช่วยตอบกันหน่อยนะคะครูณัฐจะได้รู้ว่าทุกคนพอจะมองออกหรือยังจากที่เราดูแต่ละคลิปของครูณัฐไปนะคะทุกคนขับขี่ปลอดภัยกันหรือยัง เดี๋ยวข้างหน้านะคะจะต่อด้วยขวาหักศอกนะคะ หักศอกมากนะขวานี้ค่อนข้างแคบนะคะ ครูณัฐจะหมุนพวงมาลัยด้วยท่าทางนี้ เพราะว่ามันแคบมาก แล้วก็คืนด้วยท่าทางนี้แล้วต่อด้วยซ้ายหักศอกเลยค่ะดังนั้นครูณัฐจะหมุนแบบนี้ แล้วก็คืนแบบนี้ ตอนนี้เป็นทางตรงอยู่นะคะ อย่าลืมนะจับผิดกันด้วยนะคะห้ามดูเพลินนะสิ่งไหนที่ถูกต้องจำแล้วก็นำไปใช้นะคะสิ่งไหนที่ผิดเดี๋ยวเรามาพูดคุยมาเฉลยกันนะคะ ห้ามทำตามนะ คลิปนี้อย่างที่บอกค่ะมีทั้งตัวอย่างที่ถูกต้องแล้วก็ตัวอย่างที่ไม่ถูกต้องที่ไม่ควรทำขณะที่เรากำลังขับรถ เป็นวิธีการควบคุมพวงมาลัยนะคะบางทีการที่เราบอกในสิ่งที่ถูกตลอดอย่างเงี้ยค่ะมือใหม่ก็อาจจะไม่มีจุดเปรียบเทียบว่าเอ้ยสิ่งไหนที่เราทำไม่ได้บางทีไม่มีใครมาบอกเลยว่าแบบนี้ห้ามทำไม่ควรทำกลายว่าวันหนึ่งเราไปทำแต่มันเลี้ยวได้แล้วคิดว่าเอ้ยมันก็ได้เหมือนกันนี่นาไม่เห็นต้องเหมือนที่ครูเขาบอกมาเลยนะคะแต่วันนี้แหละจะยกตัวอย่างให้ดูให้เห็นภาพกัน ตอนนี้ครูณัฐจะเลี้ยวขวาหักศอกตรงทางแยกนะคะครูณัฐจะเป็นทางโทไปเจอกับทางเอกเขา แต่เป็นสามแยกนะน่าจะนึกภาพหน้าตากันออกนะคะถ้าเลี้ยวช้าๆแล้วรถเยอะๆอย่างนี้นะคะแล้วหักศอกด้วย ครูณัฐจะค่อยๆใช้พวงมาลัยลักษณะนี้แต่ต้องมองขวามองซ้ายนะคะตอนนี้ไม่เห็นภาพบรรยากาศแน่นอนนะครูณัฐเน้นพวงมาลัยนะคะ เนี่ยเรามองทางที่เราจะไปไว้ พวงมาลัยใช้แค่นี้เวลาคืนล้อตรงครูณัฐคืนแบบนี้ค่ะ สังเกตกันด้วยนะ มาดูพวงมาลัยช็อตนี้นะคะเปลี่ยนเลนขวาเพื่อเตรียมรอยูเทิร์นหรือว่ากลับรถกัน เดี๋ยวมาดูนะคะว่าตอนกลับรถครูณัฐหมุนพวงมาลัยยังไงนะคะแล้วตอนคืนล้อตรงครูณัฐคืนยังไง กลับรถเหมือนเดิมนะคะขอแทรกเรื่องหลักความปลอดภัยเหมือนเดิมนะคะก็คือดูรถในทางตรงก่อนนะ ตอนนี้ถึงจุดที่ครูณัฐจะเริ่มยูเทิร์นนั่นแหละ สังเกตพวงมาลัยนะคะว่าครูณัฐหมุนไว้ยังไงหมุนไว้แค่ไหนนะคะ ซึ่งตอนนี้หมุนแทบจะไม่ได้แล้วนะก็คือหมุนขวาสุดนี่แหละค่ะท่าทางการหมุนก็เหมือนเมื่อกี้เลย ถ้าทางมือไขว้กันหรือว่า hand over hand นะคะครูณัฐจะใช้ตอนที่ต้องการหมุนพวงมาลัยให้ได้รวดเร็วนะคะ ตอนนี้ต้องดูรถทางตรงด้วยนะ โอเคตอนนี้คุณณัฐยูเทิร์นได้แล้วดูวิธีการคืนล้อตรงคุณณัฐนะคะ เห็นไหม สังเกตเราเองนะอะไรผิดอะไรถูกนะคะจับผิดดีๆนะ เมื่อกี้ไม่บอกว่าผิดหรือถูกนะคะตอนนี้เป็นพวงมาลัยตอนที่คุณณัฐใช้เปลี่ยนจากเลนซ้ายมาขวา อย่างที่เราเห็นนะคะการหมุนพวงมาลัยนะของครูณัฐหมุนยังไงนะคะก็มาเล่นเกมกันด้วยนะจับผิดครูฝึกนะคะจับผิดครูณัฐนี่แหละว่ามีจังหวะไหนที่ครูณัฐหมุนพวงมาลัยผิดหรือเปล่าจับพวงมาลัยผิดท่าทางไหมอย่าลืมตอบคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวถัดจากตรงนี้ไปสัก 2-3 วันเดี๋ยวครูณัฐจะมีคลิปมาเฉลยนะคะว่าตรงไหนที่ครูณัฐทำผิดสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำนะคะฝากดูคลิปนี้กันไว้ด้วยนะคะ อ้ออีกอย่างหนึ่งที่ห้ามลืมก็คือคอร์สเจาะข้อสอบใบขับขี่นะคะ ทั้งรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์เลยนะ เป็นคอร์สออนไลน์เรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิดนะคะ ที่ครูณัฐตั้งใจทำมาอย่างมากเลย ราคาเพียง 795 บาทนะ เราจะไม่เสียเวลาไปสอบซ่อมแน่นอนครูณัฐเชื่อนะคะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะ มีญาติพี่น้องหรือคนที่เรารักกำลังจะสอบใบขับขี่ก็ฝากคอร์สนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ